อืม
มีสามตัวมัน
อันไหนล่ะ คือหน่อยแท้
มาแล้วครับ
เอาเฮ็ดจังสี่ไว้รถบ่หึ
มาแล้วครับ <laughs>
มันคือเป็นตะมวนก็มูแท้
เอา บ่บึกเด้อครับจั่งซี้นี่
เฮ็ดหยังบัดนี้
<laughs>
เออใช่แน่ตัวนี้
เชือก เชือกน่ะบ่มีเชือก
เสื้อก็บ่เห็นบัดนี้
เชือกก็บ่มีซ้ำบัด
เออ หัวใส่ใส่ ปากแดงแดง ห้วยอย่าพันเลย อืม
มีไผเอามีดมาบ่
บ่อึดบ่อยาก อยู่รอหั่น
มันสิขาดอยู่บ่นี่เดี๋ยวมันก็คุยกัน
เรียบร้อยครับ เสร็จไปแล้วครับสามตัว
บ่ได้เอามา
เหลืออีกตัวก็พอ
อายุเจ็ดตัว
เหลืออยู่เจ็ดตัวครับ
แปดตัว
<laughs> อืม นี่มัน
ผ้าอยู่รอ
นี่มองจ้างหมองได้มีโตได้ โอ้ยกาสะดุ้งกู ขึ้นไปแล้วคุณลอยไปแล้วคุณ โอ้ย กาสะดุ้งกู
หยุดมาละหยุดมาละหยุดมาละหยุดหืยุดหยุดหยุดมาละ
อ ม อืม <laughs> มาอีกแล้วครับปลาบึกตัวที่หกครับนี่ อืม
เด็กน้อยตัวห้องดองบ่นี่ ดองตัวของเจ้า
ใส่กับบ่มีเนาะ
อีหลี
เนี่ยว้ายใส่ก็ได้เด้นี่ก็ได้
ยืนบ่ได้
ข่อยละว่าบ่ได้เนาะ อืมสิขึ้นไปยืนมองเก่านี่มันสิล่มไปบ่ได้อะ
ยืนบ่ได้ เอามามายืมนะยายมีมองน่ะ เอามามันมาขอยืมแน่
นี่ก็ถือปลาบึกแล้วครับนี่
ว้าดึงยาอยู่
น้ำก็เล็กนะครับตรงนี้
ดึงยาอ้าว
ตรงเอาได้จักหน่อย
หืม
เอาตัวเก่า
โอ้
หรือตัวใหม่
ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ปลาบึกเนี่ย
ดึงมือสอง
ว่าเอามือสองอยู่ก็เลยบ่ได้
เอาขึ้นโคกครับ ไม่ได้ดอก ครับ